สวัสดีค่ะนักศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชา ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สอง วิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาแนะนำรายละเอียดของชุดวิชา แล้วก็ทีมคณาจารย์ที่ช่วยกันปรับปรุง แล้วก็ดูแลชุดวิชานี้นะคะ เรามาเริ่มจากคณะกรรมการกลุ่มปรับปรุงชุดวิชานะคะ โดยเริ่มจากที่ตัวอาจารย์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิง ดรมยุรีเหลาจิตสวัสดิ์นะคะ เป็นประธานกรรมการค่ะถัดไปนะคะก็จะเป็นอาจารย์ที่เป็นกรรมการแล้วก็บรรณาธิการของชุดนะคะ คืออาจารย์สรุดานะคะ จิรกุลธนาค่ะ แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรสริศักดิ์นะคะ สุนทรชัย รองศาสตราจารย์พรทิพย์กีรพงศ์ค่ะ แล้วก็อาจารย์ดรปกกมลเหล่ารักษาวงศ์นะคะ โดยอาจารย์ทั้งสามท่านนะคะ ก็จะเป็นกรรมการด้านเนื้อหาที่เป็นผู้ทรงภายในของมหาวิทยาลัยเราค่ะถัดไปนะคะจะเป็นกรรมการด้านเนื้อหาที่เป็นผู้ทรงภายนอกอีกสองท่านนะคะ ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนิศลาทรงทวีสินค่ะ แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรชัยทิพย์วณิชานนท์ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีกรรมการด้านการวัดผลนะคะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสจีจิระโรนะคะท่านต่อไปนะคะ คืออาจารย์ที่เป็นกรรมการด้านเทคโนโลยีการศึกษานะคะ รองศาสตราจารย์ดรทิติรัชยาแก่นเพชรค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือเลขานุการของชุดวิชานี้ค่ะ นางธนชนกกิจเมฆค่ะ นอกจากที่เรามีคณะกรรมการในการปรับปรุงแล้วนะคะ เรายังมีอาจารย์นะคะ ผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมช่วยเขียนนะคะ ในแต่ละหน่วยชุดวิชานะคะ ประกอบไปด้วยรองศาสตราจารย์ดรกุลธิดา ชัยธีรยานนท์ค่ะรองศาสตราจารย์ดรสุดาว เลิศวิสุทธิไพบูลย์ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรอุไรวรรณ อินทมาโสค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทศพร ยิ้มละไมค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาพร หนูอุไรค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิรดีศรีโอภาสค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิตยา เสมาเงิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนพันธ์เสียงแจ่มแล้วก็อาจารย์ดรวิไลรัตน์กันควร อาจารย์นายแพทย์อนุกูล แก้วบริสุทธิ์สกุล และสุดท้ายคืออาจารย์พันโทนายแพทย์รัตนเศรษฐ์วณิชานนท์ค่ะ นอกจากทีมอาจารย์ที่ร่วมปรับปรุงชุดและผู้ที่มาช่วยเขียนนะคะ เรายังมีคณะกรรมการบริหารชุดวิชานี้ด้วยนะคะ ที่คอยดูแลชุดค่ะ ประกอบไปด้วยตัวดิฉันนะคะ เป็นประธานกรรมการค่ะ แล้วก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์อรวรรณน้อยวัฒน์นะคะ แล้วก็อาจารย์สรุดาจิรัตน์กุลธนาเป็นอาจารย์ที่เป็นกรรมการชุดนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีกรรมการด้านการวัดผลการศึกษานะคะ คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสจีจิระโรค่ะแล้วก็มีกรรมการด้านเทคโนโลยีการศึกษานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดวงพรทรัพยลักษณ์ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็ยังมีผู้จัดการคณะกรรมการนะคะ คือนายชยาพงษ์เกษจินดาค่ะ เรามาดูคำอธิบายชุดรายวิชานี้นะคะ ว่าชุดวิชานี้คืออะไรนะคะ ชุดวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพนะคะ เราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานโครงสร้างของร่างกายนะคะ ที่ประกอบไปด้วยกายวิภาคศาสตร์ระดับมหภาคและจุลภาคนะคะ สรีรวิทยาของระบบต่างๆในร่างกาย การประสานงานและการตอบสนองของระบบต่างๆนะคะ ทั้งในภาวะปกติและก็ภาวะที่เกิดพยาธิสภาพค่ะ รวมถึงคุณสมบัติและความสำคัญของจุลินทรีย์ และก็ปรสิตที่มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เราก็มีความคาดหวังนะคะ ว่านักศึกษาหลังจากที่จะเรียนจบวิชานี้ไปเนี่ย จะต้องสามารถ หนึ่ง คืออธิบายนะคะ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับส่วนประกอบ และก็การทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย อธิบายเกี่ยวกับเรื่องจุลินทรีย์ และก็ปรสิตที่มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์ได้ค่ะ สอง คือวิเคราะห์การทำงานของระบบต่างๆในร่างกายได้นะคะ ทั้งในภาวะปกติและก็ภาวะที่เกิดพยาธิสภาพค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือนักศึกษาจะต้องประยุกต์ความรู้ที่มีเนี่ยค่ะ ไปใช้ในการปฏิบัติงานทางด้านวิชาชีพสาธารณสุขของเรานะคะ ในส่วนของเอกสารประกอบการสอนของชุดวิชานี้นะคะ ก็จะมีหนังสือทั้งหมด สาม เล่มนะคะ เรามาดูกันนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหน่วยที่หนึ่งถึงหน่วยที่ห้านะคะ หน่วยที่หนึ่งก็คือองค์ประกอบของร่างกายมนุษย์ค่ะ หน่วยที่สองคือระบบโครงสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะ หน่วยที่สามคือระบบประสาท หน่วยที่สี่คือระบบไหลเวียนโลหิต หน่วยที่ห้าคือระบบหายใจค่ะ เข้าสู่เล่มที่สองนะคะ ก็จะมีห้าหน่วยเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มจากหน่วยที่หกถึงหน่วยที่สิบนะคะ อันประกอบไปด้วยหน่วยที่หกคือระบบย่อยอาหาร หน่วยที่เจ็ดคือระบบขับถ่ายปัสสาวะ หน่วยที่แปดคือระบบสืบพันธุ์ หน่วยที่เก้าคือระบบต่อมไร้ท่อ และหน่วยที่สิบคือระบบน้ำเหลืองค่ะ ในส่วนของเล่มสุดท้ายนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหน่วยที่สิบเอ็ดถึงหน่วยที่สิบห้านะคะ ก็คือระบบภูมิคุ้มกัน ไวรัส แบคทีเรีย ราและสิ่งมีชีวิตอื่นๆ โปรโตซัว และหนอนพยาธิ และสุดท้ายคือแมลงและสัตว์ขาข้อค่ะ หลังจากที่นักศึกษาได้เข้าใจรายละเอียดของชุดวิชานี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กลับไปอ่านรายละเอียดในหนังสือนะคะ ชุดวิชานี้เป็นชุดวิชาที่ค่อนข้างยากนะคะ มีรายละเอียดในแต่ละเนื้อหาเนี่ย แต่ละหน่วยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ อาอยากให้นักศึกษาเนี่ยค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็อ่านในแต่ละหัวข้อนะคะ ค่อยๆไล่ดูตามวัตถุประสงค์นะคะ แล้วก็ขอให้นักศึกษาเนี่ยทุกคนเลยนะคะ สามารถทำข้อสอบได้ค่ะ